ทักทายสบายดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนพี่น้อง มองทุกคนว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศพี่น้องอ่ะเปิดภาพมากะ ตอนนี้กะ บ่ยาวพามาเลาะ ไม่ได้เลาะใส่พี่น้องเลาะบ้านพี่น้องเลย เลาะบนต้นมะม่วงพี่น้องคนผีบ้า
ก็ภาคเอง
คนผีบ้าพี่น้องเลาะบนแต่ต้นมะม่วงแง่ต้นมะม่วงเขาพี่น้องเลย
เอามีวะ
อืม
ชื่อเอานะ
ไปซื้อต้นมะม่วงพี่น้องของเราซื้อต้นมะม่วง มาดื้อก็มากินข้าวก่อน เตอ เตอนี้กล้องเลยเตอ
เนี่ยเนี่ย โอ้โห แม่นี่ละ
อ่ะจะกินยอดได้ต้นเนี่ย
ได้กินอยู่แล้ว
ได้ต้นหนักเนี่ย ห่านเก่าห่านเดิมห่านประจำพี่น้องเลยห่านแซ่บ ยัง มาพี่น้อง กินข้าวกินข้าวคือเก่าไปยัง ฮะ
อืม
เมื่อใดไปเมื่อใด
ยังหลายมืออยู่ยังหลายมืออยู่
ไปเมื่อใดบ่
ตามที่มือมัน
มาที่หาอยู่ป่ะ
ฮะ
อ่ะ
เฮ็ดยังสิฮะ
เฮ็ดบุญ
เฮ็ดบุญยัง
เฮ็ดเด็ด เอาน้อง มันกิน มาเด้อไอ้หยัง
แน่เลย เรากัดบอกเพชรก่อนเลยยังไง
กันเผ็ดบ่เฮ้ย
คืนมาได้
อืมเจ็บคอ
คืนเนี่ย
มันเจ็บคออยู่พี่น้องเอ้ย
มันบาดนะ
ยัง หึ
แต่มันบาด
เป็นจุกเนาะ
เป็นไง เออสว่าง
มาหานี่แหละใครแน่ได้ได้กินแบบว่าบ่ได้บ่ได้เปลี่ยนกันกินค่ะได้กินพร้อมกัน
สองพัน สองพันนะ
ไม่แล้ว
บ่เอาลงให้
จะได้ฮะ
ไม่เสียหรอก จำเป็นสิ
สามพันเจ็ด เออลดชุดดูโอ้ยบอกอะไรเอาสองเถื่อเลยเถื่อเอาก็มีได้
อืมอืม
หึ
อืม
เออ
นะ
อืม
อืม
เออ
แบ่งปันให้ใช่เด้อ
เออ แบ่งมาดูแบ่งแบ่งลุงอิงดูโอ้ยเอาถอเอายังไง
กินไหม
ไปกินบ่เบิดบ่
มันจะถึงใจเอาเลยอีกได้
คืนเนี่ยครับ
ใช่ว่าใครแน่ล่ะ บางคนบ่อยากไปหาหมอพี่น้องเลย
เออหาเบิ้งหาเบิ้งสีขาวกันนะหาเบิ้ง
เบิดเงิน
ได้หนวกอะไรโอ้ย มีเงินเลย
เมื่อกี้นี่ไปกับเบิดเท่าไหร่
เบิดเงินเลยนะเนี่ย
เบิดเท่าไหร่ก็ไป
เออเออเออ
บ่ได้ไปนำ
ลงหมอครับ นั่นครับ
ไปว่าซื้อยูซิยานั่นนั่นนี่
มา
มัดมัดสี่รอบแล้วเนี่ย
คิดว่าไปคลินิกเลยสุดท้ายเนี่ย
เออ
ใคร
เออ
ค่อยๆไข้แล้วเนาะ
มีเงินจะน้ำมี
ใครอยู่แต่มันบ่ มันบ่มันบ่ใครไป
อืม
โอเคโอเค ได้จะน้ำดอกได้จะน้ำดอกได้ไหม เออ
จะมาหมักใส่เนี่ย
ใส่
ใส่ใส่ไปก็
ก็หมักใส่ไม่หลาย
ก็ซื้อหน่อยก่อนเงินมีเงินเลยเนี่ย เฮ้ย มีเงินระยะอันนี้ยาเป็นหนึ่งอนุญาตคน
ใส่
ใกล้กันหน่อย
ใส่ก่อนก็ได้ว่า ได้เงินเลยไง
อันนี้ใส่ก่อนก็ได้หรอ
มาพี่น้อง
ได้เงินไง
เพื่อน้ำตก
อยู่ใกล้กันเนาะอนุญาตดอก โอเคโอเค
อ่า กินเนี่ย
บาทแห้ง น้องเตอร์ก็อยากนอนแล้วจังเลยจะไปนอน
นอนแต่
บอก
แก้มเบบี้ออกไปนะ
เนาะส่วนข้างละหนึ่งซีซี
เติมยัง เติมยัง
น้องน้
เติมข้างก่อนจะว่ากิน
อืม
ำน้องจะไปเติมค้าง
อันนี้จะไปเติมนม
เออให้เราไปเห็น ถ่ายคลิปลง
อืม ยังเห็ดอยู่บ่ล่ะ
ของปลอม
ยังกูแล้ว
อืมของปลอมกับงานอยู่บ่
ปีทั้งปีเลย
งานเขาไปเห็ดอยู่เลย เดี๋ยวกินเด้อพอลูกอ่อนเด้อ เสือสามซ้อนหมดแล้ว
ใช่
อืมมามาให้ไต่มา เอาพี่ก่อน มาพี่ก่อนมา จะเห็นเรียกก่อน ให้เถอะ อืมอืมอืมอะไร มามาไปกันใหม่มา มากับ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 
อืมปิดปิด
มันทอด เอาอะไรกัน
อืมสิเป็นตาถมแบบ
พ่อมันพ่อเพิ่นสิไปหาอ้าย
เห็นหัวพึ่งอยู่บ้าน
พ่อสิไปหาอ้ายเนาะ มาจังไกล
แล้วบันโคก
อืม บ้านมีบุญเด้
บุญยังบุญ
บุญตะเขา
เออ
บุญบ้าน
บ้า
เออแต่
เจ้าบ่ได้เมื่อบ่แต่ว่าจะว่าแบบ
อ้าวว่าสิยอมผมเลย
ข่อยบ่ได้เมื่อข่อยบ่ได้เมื่อ
ได้ยอมเลยเนาะ เออ
ไปเบิ่งพ่อ
จะกลัวมา กินแล้ว
เอาทำไมไม่เห็นเรียกบ่
เด้แล้ว
จ้ะ ให้พอลูกอ่อนกินไวๆพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาลูกมาหนึ่ง เพิ่นกำลังสิเข้าไปหาอ้ายเลยพี่น้องเข้าไปหาน้องสติ
โอ้
ก็มีบุญบ้านบ่มัน
นี่ก็บุญ
อืม อ้ายสติบ่ได้ไปโรงเรียนซะบ่
มีบุญมันหนาไป
อืมโทรหาลูกเลยค่ะ บ่โทรหา ช้าบ่
เนี่ยเลย
โทรหาเด้อ มาไปเอา อืม
เอามาของกันไปกินกัน
กินไหมเฮ้ย
น้ำมัน
มาจ้ะ
น้ำมันเย็นนะฮะ
ไอ้ค่ะ
มาแต่เวียกไง น่ะมืออยู่
อ่ะพี่น้อง หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วสองพ่อลูกเพิ่นก็มานอนอ่อมกันนะพี่น้องเนาะ อ้าวโอ้ มันหลุดเลยเด้อ นอนปี
แหม่คนเลย
คนขี้ดื้อบ่ คนขี้ดื้อบ่
น้องเก่งตรงนี้
เด้เบิดสองเตาละคราวเดียวนะพี่น้องอ้าวอ้าวนุ่มมันยังบ่ได้ละอันแตกเด้อเฮ้ย สลัดแน่นะ
อย่ามัน
มาซอน
อย่า ให้ ให้เป็น
เมื่อยหัวละหายเลย อ่า
ไปเรียนเท้าปะ
มันเก่งเด้
ไปหาเท้าปะ
เขาเฮ็ดเวียกนะลูกเนาะ
ไปไปบ้านเท้าปะ
เขาเฮ็ดเวียกบ่ลูก
ไม่ได้ไปใช้เราไงวันนี้
เอาซะว่าสิไปหาอาทิตย์บ่ได้ไป
อยู่ครอบครัว
พักผ่อนนะเพิ่นบ่สบายเนี่ยบ่ยาวจะแรงตะแรงเพิ่นสิไปจุบเด้อบ่ยาว
บ่
ไปซักยา
ไปแล้ว
เออกินแล้วยาน่ะ
บ่
เอามามามา
เช้าแล้วจะขี้ลองไหม
พี่น้อง เอายาให้บ่ยาวกินพี่น้องเอ้ยกล้องก็ยังบ่มืดนะ เอามืดแล้วกล้องนี่เอา
จะสระผมก่อน
เออป้าสิพาไปซาดอก ชาหันคักๆแล้วนวดให้คักๆใช่ป่ะ นวดหนานำได้
เฮ้ยลูกเลยค่ะ กินได้บัดนี้
เด้อเอาเอาเปียกบ่ได้ลูกฮะ เพิ่นก็อย่าอ้าวเนาะ
งาน
เพิ่นก็อยากเพราะเพิ่นนำเอานมน้ำให้ลูกกินนะไปล้างก่อน
เอาก็
เอาเบิ่งการ์ตูนแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยอยากนอน พ่อเพิ่นก็หากินยาเพิ่นเนาะ พากันนั่งลิ้นอยู่ตู้นอนลิ้นอยู่ตู้พี่น้องเอ้ย นี่ บ่ยาวเพิ่นก็ บ่ยาวเพิ่นก็บ่ได้ไปเวียกเทื่อนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยู่กับครอบครัวมื้อหนึ่งพี่น้องอยู่กับน้องแรปเตอร์ เพิ่นว่าสิเข้าไปหาอ้ายเพิ่นอยู่นะพี่น้องเนาะ บ่มื้ออื่นบ่เฮ้ยหรือมื้อนี้จะไป มีบุญบ่อยู่บ้าน
มันนี่ก็บ่อื่น
โดย
มันนี่ที่ส่งที่เชื่อน
อืม สองพ่อลูกเพิ่นนอน พ่อก็อยากรับลูกก็อยากนอน
ลูกบ่อยากนอนพ่ออยากรับ
บ่
เบิดเลยเนาะ
เบิด เอาเดียว เก่งเลยได้จับเต้าใหญ่แบบนี้
ครับผมบ่
ตัดหั่นแหละ ผมมันยาวๆหนึ่ง ขอก็ยาวผมขอก็ยาว
ตัดยากพี่น้อง พาไปตัดตัดยาก ให้
อืม
ตอนนั้นบ่เป็นหยังตอนนี้บ่ได้
จะหูจักความเลยดิ อ่ะพอมีน้องสะแพงก็สิได้ขอปิดคลิปแล้วมื้อนี้บ่ยาวเพิ่นก็อยู่กับครอบครัวมื้อหนึ่งนะเพียงเนาะแล้วก็บ่ได้ไปไสแล้วก็รักษาตัวเองแน่เพิ่นก็เจ็บคอพี่น้องมื้อนี้เพิ่นก็เจ็บคอแล้วก็ ไอเบิดคืนพี่น้องเจ็บอึกว่าสิพาเพิ่นไปซักยาเพิ่นเนาะแต่เพิ่นน่ะบ่อยากไปดอกพี่น้องเอ้ยดื้อ ดื้อกว่าลูกอีกเพิ่นน่ะ ย้านเข็มบ่ บ่ได้เสียเงินหลายดอก ป้าตัวเองนะพี่น้องเนาะอะ สุดท้ายนี้สะแพงก็ขอขอบคุณขอบใจนะพี่น้อง เอฟ ซี นะพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์รับชมคลิปสะแพงโดยที่บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องถ้าว่าสะแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดว่ายังบ่ถูกบ่ต้องนะพี่น้องเนาะเฮ็ดยังบ่จบบ่งามในคลิปนี้สะแพงก็กราบขอโทษขออภัยนะพี่น้องสุดท้ายท้ายคลิปนี้ก็มีแต่คำอวยพรอวยชัยให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี จงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความขาดอย่ามีสำหรับคลิปนี้สะแพงก็ขอกราบสบายดี